ผมถามคุณตรงๆนะมิน คุณเกี่ยวข้องกับเรื่องวุ่นวายที่เกิดขึ้นใช่ไหม ทั้งเรื่องขโมยแบบในออฟฟิศ ไฟดับในงาน Spring Summer แล้วก็ไฟไหม้โรงงาน จนผ้าจกวิเศษถูกเผา คุณเกี่ยวข้องใช่ไหม
มีหลักฐานเหรอคะว่ามินทำ
ผมกับคุณครีมเฝ้าดูพฤติกรรมคุณมาสักพักหนึ่งแล้ว คุณทำตัวมันน่าสงสัยมากมิน
เหรอคะ มินว่ามินก็ปกตินะ คนที่น่าสงสัยมากกว่าน่าจะเป็นครีมนะคะ คุณตุลไม่สังเกตบ้างเหรอ
ที่ฉันเปลี่ยนไปเพราะว่าอุบัติเหตุค่ะ แต่คุณนั่นแหละค่ะ ก่อนหน้านี้ไม่เคยดีกับฉันเลย แล้วก็อยู่ดีๆก็มาดีกับฉัน พอคุณไม่รู้แผนสำรอง ทุกอย่างก็ผ่านไปได้ด้วยดี
เรื่องนั้นฉันต้องโกรธมากกว่า ทุกคนรวมหัวกันปกปิดฉันและยังปรักปรำฉันอีก
ผมให้โอกาสคุณนะมิน ถ้าคุณยอมรับว่าน้าซินดี้เป็นคนอยู่เบื้องหลังเรื่องราวทั้งหมด ผมจะไม่เอาผิดคุณ แต่ถ้าคุณปฏิเสธ ผมจะเอาผิดทุกคนที่เกี่ยวข้องกับเรื่องนี้
ถ้ามั่นใจว่ามินทำก็เอาหลักฐานมาเลยค่ะ แต่มินเชื่อว่าคุณไม่มี แต่ถ้าไม่ไว้ใจกันขนาดนี้ มินขอลาออก